จากคลิปที่แล้วครับเหลือเป็นคันนะครับ มาวันนี้ฮะไอตัวนี้นะครับ ตัวคอตัวนี้เราทำใหม่ครับทำสีใหม่นะครับล้อทำสีใหม่ครับ สีแดงครับแดงแก้วข้างหน้าไม่ค่อยแก้วเท่าไหร่ครับล้อหลังนี่แดงแก้วแดงจ๋าเลย ฟังเสียงฮะ ตึงเดียว โอ้โห แรงไม่แรงไม่รู้ครับ แรงไม่แรงไม่รู้ บิดนิดเดียวคือไปเลยนะครับ
คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหมู เนื้อหา คำพูดอาจไม่เหมาะสม เด็กไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้พ่อแม่มึงสอนเอาแล้วกัน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับอยู่กับผม GOT-JI RACING ครับผม มาคลิปที่2ครับกับคลิปที่เราจะมาทำสกูตเตอร์ครับผ่านมาประมาณน่าจะประมาณ7วันเกือบ7วันน่าจะได้ครับ วันนี้ฮะเราก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าสกูตเตอร์เราไปถึงไหนแล้วนะครับผม สิวครับไม่มีอะไร <laughs> มาดูครับว่า ถึงไหนแล้วสกูตเตอร์เราขี่ได้หรือยังตามนี้เลยนะฮะสกูตเตอร์ของเราครับจากภาพที่แล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วครับ เหลือเป็นคันนะครับ มาวันนี้ฮะไอตัวนี้นะครับ ตัวคอตัวนี้เราทำใหม่ครับทำสีใหม่นะครับ ล้อทำสีใหม่ครับ สีแดงครับ แดงแก้วข้างหน้าไม่ค่อยแก้วเท่าไหร่ครับ มาดูล้อหลังครับ ล้อหลังนี่แดงแก้วแดงจ๋าเลย นี่เครื่องเราใส่เสียมที่เรียบร้อยครับ แต่เครื่องนะครับ มันจะมีแท่นของมันนะฮะราคาน่าจะอยู่ประมาณ300-400นะครับ อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ นี่สร้างขึ้นมาเองเลย ตัดแต่งให้เข้าทรงครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มันคุดๆไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับผม ตัดตรงนี้ให้มันแหว่งไป เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับผม หรือว่าจะทำให้มันโค้งมนๆออกมาฝั่งนี้นะครับ ตัดตรงนี้ให้มันโค้งๆมานะครับ ให้มันรับแนวตรงที่เนี่ย ตรงกระโหลกมันครับ กระโหลกคลัตช์มันนะครับ นี่ดูโซ่ครับ โซ่เป็นเบอร์ 25H นะครับ เครื่องเป็นเครื่องของนิปปอนนะครับ นิปปอน TL 52 แรงๆเลยทีเดียว ส่วนอันนี้นะครับผมเครื่องจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ คาบูเดิมนะฮะ ส่วนตัวคันเร่งนะครับผม คันเร่งก็ ใช้เหมือนทั่วไปครับ อันนี้เป็นสาย เบรกจักรยานนะครับ เราใช้เป็นสายเบรกจักรยานครับนี่ต่อขึ้นมาประกับตัวเล็กครับ ประกับตัวเล็กที่เราให้ดูเมื่อตอนคลิปที่แล้วครับ แต่ตัวนี้ชุดกุญแจเรายังไม่ต่อนะครับ ชุดกุญแจเรายังไม่ต่อ อันนี้บิดได้ปกติครับ ลื่นๆฮะ modify มาแล้ว เพราะว่าถ้าเราเอามาเดิมๆมาเลยนะครับ มันหนืดมากครับ มันจะไม่เด้งกลับนะฮะ แล้วก็มาดูมือเบรกครับ มือเบรกไม่ใช่ของเดิมนะครับ อันนี้เป็นของจักรยานนะครับ แต่ถ้าจะสั่งแบบตัวเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ มันต้องรอครับ ต้องรอจากต่างประเทศนะฮะ หรือถ้าอยู่ไทยก็น่าจะแพงครับ สั่งแบบ พลาสติกครึ่งหนึ่ง แล้วก็อลูมิเนียม นี่ มานิดเดียวนะครับ มาจะดูที่เครื่องครับ มาดูที่เครื่องฮะ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เครื่องเดิมๆ ผสม2ทีเฉยๆ นะครับ มาดูเสียงครับ อันนี้คือปิดโช้ค เปิดโช้คปิดโช้ค มา ฟังเสียงครับ อุ้ย เราดึงได้ไหมวะนี่ ฟังเสียงฮะ ตึงเดียว โอ้โห เดี๋ยวให้ดูอีกเลนหนึ่ง แรงไม่แรงไม่รู้ครับ แรงไม่แรงไม่รู้ <laughs> บิดนิดเดียวคือไปเลยนะครับ อันนี้คือคาบูเดิมนะครับ แล้วก็ใส่กรองอากาศนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ ปกติถ้าเราปิด เราต้องต่อกุญแจปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดคือ ต้องใช้ส้นตีนครับ เดี๋ยว เราจะมา ใส่ของแต่งเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เสริม ความเท่จะเป็นอะไร รอไปดูครับ ของที่เราจะมาใส่ครับ เป็นกองเปลือยฮะ กองเปลือยเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับ มันจะใส่ได้หรือเปล่า มาชมกัน ถอดของเดิมออกฮะ ความบรรลัยมาเกิดครับ รูไม่ตรงครับ คนละรุ่นฮะ สั่งมาผิดรุ่น เย็ดเค โอ้ย ตายละ รูไม่ตรงครับ อันนี้น่าจะ หาอันใหม่มาใส่ครับ หาแป้นใหม่มาใส่ ตัวนี้รูไม่ตรงฮะ อันนี้มันน่าจะเป็นของพวกคาบู พวก ไอตัวนั้นหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวค่อยหาตัวใหม่มาใส่ครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ สีทองอย่างดีเลย โอ้ย กำลังจะเท่อยู่แล้วเชียว ประกอบคืนครับ ประกอบคืนดีกว่า ประกอบคืนครับ แบบนี้ครับ โอ้ย ไม่ได้แล้ว เสียเงินทิ้งครับ อันละตั้งเกือบ100 กว่าบาทเลยเว้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ นี่หาตัวใหม่มาใส่ครับ กำลังจะเท่อยู่แล้วนี่ กำลังจะใส่เท่ๆเลยเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ตายตาย เสียเงินฟรีครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเหลือแค่ถอดทำสีนะครับ เหลือถอดทำสีเดี๋ยวจับไว้ก่อน ถอดทำสี ถ้าอยากจะให้ทำสีอะไรคอมเมนต์มาครับ ระหว่างกาบ แต่เราจะให้ไปดูไอ้ตัว ไฟเบอร์มันนะครับ แป๊บนึงหมุนใส่แป๊บนึง ใส่ไปด้วยคุยไปด้วยครับ มันจะมีชุดตัว อันนี้พวกโครงน่าจะทำเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ยังไม่ต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ตัวไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีเป็นตัวสี สีแดงแก้วครับ สีแดงแก้วกับสีน้ำเงินนะฮะ สีแดงแก้ว สีน้ำเงิน สีดำ ไม่รู้ว่า จะเอาสีอะไร นี่สีแดงแก้วครับ อันนี้คือสีแดงแก้ว แล้วก็สีน้ำเงินอยู่ไหน สีน้ำเงินตัวอย่างสีน้ำเงินไม่มีครับ สีน้ำเงิน สีแดงแก้ว สีดำ สามสีนี้เอาสีไหนคอมเมนต์มาครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ก็เดี๋ยวผมจะทำเอง นะครับ ประมาณนี้ฮะ สกูตเตอร์ 52cc ครับ EP 2 ครับ ได้ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยว EP 3 เราจะพามาขี่ครับ EP หน้าเราติดตามครับ EP นี้เดี๋ยวขอ ไล่ขอ ทำสีก่อนนะฮะ EP 3 ทำสีเสร็จเจอกันครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง GOT-JI RACING ให้ด้วยนะครับผม หรือถ้าอยากให้ทำเป็นทรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ